เมื่อเวลา สิบโมงยี่สิบนาทีวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กองกำลังผาเมือง โดยพลตรีประภัส พบสุวรรณผู้บัญชาการกองกำลังผาเมือง และส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าพื้นที่ตรวจสอบ และร่วมแถลงข่าวกรณีเมื่อวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาตีสามหน่วยเฉพาะกิจชัยานุภาพ โดยกองร้อยทหารม้าที่หนึ่งจัดกำลังพลจำนวน สาม ชุด ปฏิบัติการปฏิบัติภารกิจตั้งจุดตรวจจุดสกัดกั้นไม่ประจำที่เพื่อป้องกัน และสกัดกั้นการกระทำผิดตามพระราชบัญญัติยาเสพติดบริเวณเส้นทางระหว่างบ้านปิงหลวงบ้านแปกแซมตำบลปิงหลวง อำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่ ในระหว่างปฏิบัติหน้าที่ตรวจพบรถยนต์ต้องสงสัยยี่ห้อมิตซูบิชิรุ่นปาเจโร่สีขาวจำนวนหนึ่งคันขับเข้ามายังพื้นที่ดังกล่าว เจ้าหน้าที่จึงได้แสดงตัวเพื่อขอทำการตรวจค้นแต่บุคคลดังกล่าว เมื่อพบเห็นเจ้าหน้าที่ ได้จอดรถทิ้งไว้ก่อนถึงจุดเฝ้าตรวจและอาศัยความมืดวิ่งหลบหนีไปได้ผลการตรวจสอบพบกระสอบสายรุ้งดัดแปลงเป็นเป้สะพายจำนวน สามสิบสอง เป้ภายในบรรจุยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง ยาบ้า รวมจำนวนประมาณ หกล้านสี่แสน เม็ดอยู่ในรถคันดังกล่าว และโทรศัพท์มือถือ จึงได้นำของกลางส่งให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเวียงแหง เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป เมื่อเวลาบ่ายโมงครึ่งวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กองกำลังผาเมือง โดยพลตรีประภัส พบสุวรรณผู้บัญชาการกองกำลังผาเมือง และส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าพื้นที่ตรวจสอบ และร่วมแถลงข่าวกรณีเมื่อวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาตีหนึ่งครึ่งหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากโดยหมวดเครือโอนที่เร็วกองกำลังผาเมืองจัดกำลังพลปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนเฝ้าตรวจเพื่อป้องกันและสกัดกั้นการกระทำผิดตามพระราชบัญญัติยาเสพติดบริเวณริมฝั่งลำแม่น้ำโขงบ้านสวนดอกตำบลบ้านแซวอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย ในระหว่างปฏิบัติหน้าที่ได้ตรวจพบกลุ่มบุคคลต้องสงสัยกำลังลำเลียงสิ่งของอยู่ในบริเวณดังกล่าว เจ้าหน้าที่จึงได้แสดงตัวเพื่อขอทำการตรวจค้น แต่กลุ่มบุคคลดังกล่าวได้อาศัยความมืดหลบหนีไปได้หน่วย จึงได้ทำการตรวจสอบพื้นที่ดังกล่าวพบกระสอบจำนวน สามสิบสาม กระสอบภายในบรรจุยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง ยาบ้า สองแสนสี่หมื่น เม็ด รวมจำนวน เจ็ดล้านเก้าแสนสองหมื่น เม็ด หน่วยจึงได้นำของกลางส่งให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเชียงแสน เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป คณะเกษตรมช.เปิดกาดโก่งโค้งรับปีใหม่เมือง เมื่อวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบหกนาฬิกา ณ ลานจอดรถภาควิชาสัตวศาสตร์และสัตว์น้ำคณะเกษตร มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรดรุณีนาพรหมคณบดีคณะเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม กาดโก่งโค้งปีใหม่เมือง โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพรสิริสืบพงษ์สัง ผู้อำนวยการศูนย์บริการวิชาการและถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตร เป็นผู้รายงานประเพณีปีใหม่ เมืองเป็นประเพณีที่สำคัญของชาวล้านนาคณะเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ในฐานะ องค์กรหนึ่งที่มีหน้าที่ในการให้บริการวิชาการและการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม ที่ดีงามได้เล็งเห็นถึงคุณค่าของการอนุรักษ์วัฒนธรรม และวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนล้านนาให้คงอยู่สืบไปจึงได้จัดกิจกรรมภายใต้โครงการ กาดโก่งโค้งปีใหม่เมือง ในระหว่างวันที่ สามถึงห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาถึง ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ น.โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเฉลิมฉลองในวาระครบรอบ หกสิบ ปีเพื่อเป็นการให้บริการแก่ชุมชน เพื่อร่วมอนุรักษ์ และสืบทอดวัฒนธรรม ประเพณีล้านนาในอดีต และการใช้พื้นที่เพื่อการประชาสัมพันธ์ กิจกรรมของคณะเกษตรศาสตร์ และหน่วยงานภายในของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ให้เป็นที่รู้จักกว้างขวางมากยิ่งขึ้น มูลนิธิขาเทียมปิดการอบรมหลักสูตรสำหรับแพทย์ วันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศาสตราจารย์คลินิก นายแพทย์นิเวศ นันทจิต เลขาธิการ มูลนิธิขาเทียม ในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเป็นประธานปิดการอบรมหลักสูตรความรู้เรื่องขาเทียมกายอุปกรณ์เสริมการสั่งการรักษา และการประเมินสำหรับแพทย์ โดยมีนายแพทย์พิรุณคำอุณรองเลขาธิการฝ่ายวิชาการและวิจัยกล่าวรายงานและมีคณะผู้บริหารแพทย์และเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมพิธีณห้องประชุมชั้นสองอาคารสำนักงานมูลนิธิขาเทียมอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งการอบรมนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้โครงการพัฒนาความรู้ทักษะและทัศนคติของบุคลากร ที่ปฏิบัติงานในโรงงานขาเทียมพระราชทานงบประมาณสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลกระทรวงการคลังปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดโดยมีแพทย์ผู้เข้าร่วมอบรมที่เดินทางมาจากโรงพยาบาลที่มีโรงงานทำขาเทียม พระราชทานทั่วประเทศร่วมโครงการจำนวน สิบห้า คน และได้เยี่ยมชม การดำเนินงานของมูลนิธิห้องปฏิบัติงาน สาม ดี Printing และนิทรรศการ สามสิบ ปีในโอกาสนี้อีกด้วย